สวัสดีเขียดผู้มีแขกและแขกผู้มีเกียรติทุกทุกท่านครับผม วันนี้เราจะมาแถลงการนะครับอัปเดตช่องกันนะครับ อธิบายคนดูก่อนว่าทำไมต้องมีการแถลงการอัปเดตช่อง เพราะว่ามันก็เคยมีแถลงการไปแล้วรอบนึงเนาะผมตั้งใจจะทำช่องในรูปแบบใหม่นะครับ ให้ทุกคนคิดว่าแบบช่องนี้คือเกมเกมหนึ่งนะที่จะมีการอัปเดต patch เรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าเกมหลักที่เราจะเล่นเป็น main อย่างเงี้ยมันก็ต้องมีอยู่เกมหนึ่งอยู่แล้วนะ แต่ว่าจะให้เล่นเกมนั้นไปตลอดอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่ามันตันในสักวันหนึ่งอ่ะ มันก็คงแบบไม่มีอะไรให้ดูแล้วใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วเราก็ต้องมีการหาทางออกสำหรับตรงนั้นนะครับ เพิ่มความหลากหลายของช่องเข้าไปด้วยนะครับ โอเค ภาพที่ทุกคนเห็นอยู่นะฮะ อันนี้คือตารางนะครับที่ผมทำขึ้นมานะครับว่าการ stream จะเป็นในรูปแบบไหนนะครับ โอเคเรามาดูกันดีกว่า ผมจะขออนุญาตใช้คำว่า patch ที่แล้วเลยนะ ผมจะใช้เรียกการอัปเดตช่องว่า patch ไปเลยนะครับ ให้มันเหมือนเกมไปเลยเนาะ แบบ patch ที่แล้วเนี่ย ผมจะ stream Monster Hunter เจ็ด วัน แล้วก็แต่ละวันทำอะไรบ้างก็ว่าไปนะครับ เซตวันฟรีวันอะไรไว้นะครับ มาเรามาดูการอัปเดตรอบนี้นะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ วันจันทร์นะฮะก็จะเป็นคอนเทนต์เดิมนะครับ เล่น Monster Hunter Rise Sunbreak นะครับ แล้วก็เป็นการฝึกอาวุธใหม่ๆ อาวุธที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ วันที่สองเช่นเดิมฮะ เล่น Monster Hunter Rise Sunbreak นะครับ แล้วก็ทำพวกอาวุธ อาวุธธาตุหรือว่าทำอะไรอย่างอื่นนะครับ วันที่สามนี่จะเป็นวันอิสระครับ เป็นเล่นอะไรก็ได้นะครับ เล่นอะไรก็ได้ในเกม Monster Hunter Sunbreak นะครับผม แล้วก็มาดูวันที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะที่สุดครับ ก็คือวันพฤหัส วันพฤหัสเนี่ยรูปแบบใหม่ที่มันเกิดขึ้นก็คือ เราจะเปลี่ยนการเล่น Monster Hunter ครับ เราจะไปเล่นเกมอื่นบ้างนะครับ ให้มีความหลากหลายของช่องเพิ่มมากขึ้นนะครับ ที่เห็นว่าเอารูปนี้มาแทนนะครับ เพราะว่าเกมที่เราจะเล่นเนี่ยมันจะไม่ fix เกมครับ มันจะเป็นเกมไหนก็ได้ เรื่องว่าจะเป็นเกมไหนผมจะแจ้งในการ stream หรือไม่ก็แจ้งทางเพจ เช่นเดิมนะครับ ว่าวันนี้จะ stream เกมอะไรหรือว่าจะมาทำอะไรแล้วกันนะครับอ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีการจัด tier list ในไลฟ์นะครับผมอ่าเพื่อให้ในช่องเนี่ยมันมีความหลากหลายมากขึ้นที่ไม่ใช่แค่เล่นเกมนะครับ แล้วก็มีเรื่องอาหารครับ อาหารอันนี้เป็นโมเดลนะ Fatalis เนี่ยคือโมเดลนะครับผมเอามาเป็นตัวแทนของรูปโมเดลนะครับโมเดลหรือว่า figure นะครับก็อาจจะมีการแบบว่าเอา figure มาคุยเล่นกันนะครับผมหรือไม่ก็เอาเรื่องอาหารมาคุยเล่นกัน อันเนี้ยเรื่องอาหารเรื่องโมเดลเรื่องอนิเมะเรื่องมังงะอะไรพวกนี้อาจจะเป็นเรื่องรองนะครับรองจากเกม แต่นั่นแหละอันนี้การเปลี่ยนแปลงที่มันเห็นแบบชัดๆเลยเนี่ยคือวันพฤหัสจะเป็นการเล่นเกมอื่นนะครับจัด tier list คุยเรื่องอื่นๆ ใช่แล้ว แล้วก็วันศุกร์ครับมาดูกันที่วันศุกร์ก็จะเป็น Monster Hunter Sunbreak เหมือนเดิมครับ แล้วก็เป็นคอนเทนต์เล่นกับคนดูนะครับ แต่ว่าผมจะเซตวันนี้ คือวันนี้ถ้าวันศุกร์มาเล่นอ่ะเล่นกับคนดูแน่นอนแต่มันจะเป็นวันอิสระของผมด้วยวันหนึ่งครับวันเสาร์ครับผมวันเสาร์ก็เป็นเล่น Monster Hunter Rise Sunbreak ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับวันเสาร์คืออาจจะไม่ใช่ Monster Hunter Rise ก็ได้นะครับอาจจะเป็นเกมอื่นก็ได้ นะการที่เราเพิ่มความหลากหลายมาในวันพฤหัสแล้วว่าเอ้ยมันมีเกมมากขึ้นเนี่ยแต่เฮ้ยเล่นแบบเกมนั้นแค่ทีละครั้งเองเหรอมันก็อาจจะ มันรอนานไปกับการที่จะได้เล่นนะครับทั้งตัวผมด้วยอันนี้ผมก็ยอมรับนะว่าแบบว่าทั้งตัวผมด้วยว่าเฮ้ยบางทีเราก็อยากจะเสพเกมอื่นบ้างนะครับผมก็เลยเซตวันนี้ไว้ให้เป็นการมีเกมอื่นให้เลือกด้วยนะครับผมแต่ก็ยังไม่ทิ้ง Monster Hunter Rise นะคือบางทีเราเล่นแล้วแบบว่าเอ้ยวันนี้ต้องต้องเอาอีกอะไรเงี้ยก็อ่ะก็ให้มันเป็น Monster Hunter Rise นะครับแล้วก็วันอิสระอีกแล้วครับเป็น free hunt เนาะวันอิสระที่ผมพูดถึงอ่ะมันหมายถึงวันที่ผมสำรองไว้เพื่อหยุดงานเว้ยเผื่อว่าผมมีธุระ หรือว่ามีเหตุจำเป็นที่จะต้องแก้ไขปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับช่องหรือว่าตกแต่งเพิ่มหรืออะไรพวกนี้มันจะต้องใช้เวลานะตรงนั้นเนาะที่แบบไม่สามารถมา stream ได้ นะครับประมาณนี้เนาะความหมายของวันอิสระว่าผมทำยังไงนะครับหลังจากนั้นครับวันอาทิตย์ผมจะ เล่น Monster Hunter Rise Sunbreak ครับแล้วก็เป็นคอนเทนต์ที่เรามีกันทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะครับก็คือ Final Result นะครับหรือว่าสรุปการเล่นอาวุธในสัปดาห์นั้นๆนะครับมีพื้นฐานมาจากวันจันทร์นะครับวันจันทร์เราเล่นอาวุธอะไรฝึกอะไรเราก็จะมาสรุปเกี่ยวกับอาวุธนั้นนะครับคอนเทนต์เนี้ย Final Result เนี่ยมันเป็นการพูดที่ค่อนข้างเยอะนะครับก็คือจะมีการเล่นน้อยเนาะแต่ว่าจะเป็นการสรุปการเล่นซะมากกว่านะครับหลังจากนั้นเนี่ยในวันอาทิตย์เนี่ยผมจะเพิ่มการจัด tier list เข้าไปอีกนะครับก็คือเราในหนึ่งอาทิตย์อาจจะมีการจัด tier list สองครั้งนะครับเป็นของวันพฤหัสครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็วันอาทิตย์ครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็เวลานะครับเวลาในการเริ่ม stream เวลาผมจะยึดจากการเริ่ม stream นะครับผมก็คือสามทุ่มครึ่งของทุกวันนะครับถึงไม่เกินตีหนึ่งเนาะทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่าถึงไม่เกินตีหนึ่งอ่ะมันคือผมอาจจะไปตอนประมาณเที่ยงคืนสิบห้าก็ได้นะครับเที่ยงคืนครึ่งก็ได้หรือว่าเที่ยงคืนสี่สิบเที่ยงคืนยี่สิบอะไรอย่างนี้ผมก็สามารถที่จะลง stream ตอนนั้นได้ถ้า เอ่อแต่ละวันมันมีเหตุการณ์ให้แบบเออลงก่อนนะครับหรือว่าเออวันนี้จำเป็นต้องไปไวอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ลงก่อนแต่ว่าผมจะ stream ให้เกินเที่ยงคืนนะครับคือเวลาที่มันเป๊ะๆเนี่ยคือเที่ยงคืนยังไงถึงแน่นอนนะครับประมาณนี้ครับเกี่ยวกับอัปเดตครั้งนี้เนาะยังไงก็ฝากทุกคนติดตามกันต่อไปนะครับว่าอัปเดต patch หน้าเนี่ยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับจะ buff จะ nerf อะไรเนาะ รอบนี้ผมว่ามันเป็นการ buff มาที่ความหลากหลายนะครับว่าให้มีความหลากหลายมากขึ้นเนาะเอ่ออาจจะ nerf ที่เรื่องตรงวันเสาร์นะครับ Monster Hunter Rise ออกไปวันหนึ่งเนาะโอเคครับวันนี้ก็เท่านี้เนาะเกี่ยวกับการอัปเดต patch ครั้งนี้นะครับและเจอกันนะครับผมบ๊ายบายยังไงฝากติดตามช่อง Hipztoey กันด้วยนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ